เป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับ อของอาจารย์ตุหลางนะครับ นี่ครับ กำลังออกรวงแล้วครับ แทงรวงออกแล้วครับ ก็สม ชื่อครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ที่เขาคุยกันว่ารวงใหญ่ รวงโต ได้ผลผลิตข้าวเยอะ น่าจะใช่ครับทุกคน ดูแล้วรวงมัน ทั้งยาว ทั้งขนาดก็ ใหญ่กว่ากขอหกครับ ใหญ่กว่าน่านห้าเก้านะรู้สึกถ้า <laughs> ถ้าดูไม่ผิดเนาะ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นบัวนะครับทุกคน แปลงนี้ไร่นี้บัวลง สำหรับบัวก็หายแล้วครับผม หายแล้วครับ หายแล้วครับ วันนี้ถ่ายคลิปนี่ประมาณ วันนี้ถ่ายคลิปนี่เป็นวันที่สี่ครับ สี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นี่ครับ พ่อน้องภูมิเพิ่งจะเอามาปลูกเป็นครั้งแรกนะครับ ของนาแปลงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นาแปลงนี้ ใช้พันเก้าน่านห้าเก้าครับผม สำหรับไร่นี้ก็มีข้าวปนอยู่ครับทุกคน มีปนผสมกับน่านห้าเก้า นิดหน่อย ครับผม แล้วก็มีกขหก นิดหน่อยครับผม ทำไมถึงปนก็ ตอนแรกทำนาหยอดครับผม หยอดแล้วมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ก็เลยเสียดายพันธุ์ข้าวก็เลย ถอนเป็นก้ามาปักดำครับผม ก็เลยกลายเป็นได้ ข้าวพันธุ์ผสมครับ <laughs> มีทั้งห้าอ่าน่านห้าเก้ามีทั้งกขหก มีทั้งข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ แต่ตรงจุดไหนที่ไม่ปนก็มีอยู่ครับ มี เนี่ยอย่างจุดนี้ครับไม่มีพันพันปนเลยครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาไงเรามารอลุ้นกันตอน เก็บเกี่ยวผลผลิตครับผม ว่า ไร่หนึ่งเนี่ยพื้นที่ไร่หนึ่งเนี่ย จะได้กี่กิโล เนาะ จะได้กี่กิโลกรัม เนาะ สำหรับตอนนี้ก็ข้าวยัง ยังออกรวงไม่หมดครับ นี่ ยังมีบางต้นที่กำลัง กำลัง โผล่กำลังโผล่อย่าง ต้นนี้ครับเนี่ย กำลังโผล่ เนี่ยต้นนี้กำลังโผล่ แต่ข้างบนนี้ออกแล้วนี่ รวงใหญ่ๆแน่นๆเลยครับผม สุดยอดครับ แล้วดูแล้วไม่น่าจะล้มครับเพราะมัน ไม่ได้ต้นสูงมากนะ เปรียบเทียบกับกขหกแล้ว โอ้กขหกสูงกว่าเยอะครับ ประมาณกขหกสูงกว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง ไม้บรรทัดครับผม ครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องมาดูมาให้ดูกขหกครับ นาผืนเดียวกันครับแต่คนละแปลงครับ ฝั่งนี้เป็นกขหกครับเนี่ย นี้ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ อีกสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ รอดู ว่า ความแก่ของข้าวเหมาะสมหรือยังก็จะ ได้เกี่ยวแล้วครับ ตอนนี้ยังยังนะครับยังมี ยังมีรวงที่ยังอ่อนอยู่ครับ รวงที่แก่ก็มี นี่ นี่ เนี่ยฝั่งนี้เป็นกขหกครับกขหกมิชลินครับ นี่ นี้เริ่มปล่อยน้ำออกแล้วครับเพราะว่า ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว เขาบอกว่าถ้าปล่อยน้ำออกช้าแล้วข้าวมันจะไม่หอม ครับผม นี่เป็นกขหกเนาะไปให้ดูรวง ดูรวงกขหก ฝั่งทางนี้เป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ ของอาจารย์ตุหลางเนาะ ให้ดูรวง อันนี้เพิ่งจะงวยครับแถวบ้านผมเขาเรียกกำลังงวยนี่ กำลัง แอนลงอย่างนี้เขาเรียกกำลังงวยครับ อย่างนี้เรียกกำลัง ตากเกสรนะ คือเขายังออกรวงไม่หมดครับทุกคน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมตอนที่ข้าวมันออกรวงกัน เกือบจะได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับลำต้นช่วงนี้ก็ แข็งแรงครับนี่ เนี่ยดันไปแล้วก็เด้งกลับคืน ลองดันดู เด้งกลับคืนครับ ถ้าเป็นข้าวพันธุ์ ถ้าเป็นข้าวทางนี้จะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่า จะได้รวงเต็มหรือเปล่าเนาะ จะมีข้าวเม็ดลายเม็ดลีบปะปนหรือเปล่าเพราะว่าน้ำหมอกลงเยอะครับพื้นที่นี้ ก็หลายคน มาดูแล้วครับมาดูของจริงที่แปลงนาแล้ว บอกว่า ยังไงก็ขอแบ่งแบ่งเมล็ดพันธุ์หน่อยนะ ปีหน้าจะไปลงปลูกที่ นาบ้างเขาบอกงี้เนาะ แต่พ่อน้องภูมิก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเพราะว่ามัน มีเมล็ดปนเยอะครับ มีเมล็ดปนเยอะ กลัว เอาไปปลูกแล้วมันได้เกี่ยวไม่พร้อมกันเนาะ แล้วมันจะได้ผลผลิต ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ ถ้ายังไงก็ให้ติดต่อไปทางเพจของอาจารย์ตุหลางครับ อาจารย์ตุหลางโดยตรงเลย เพจ เฟซบุ๊ก ของท่านก็มีครับทุกคน มาลองติดต่อไปนะครับ สำหรับตัวผมก็แนะนำเลยครับพันธุ์นี้ เห็นกับตาแล้วครับเนี่ย ไม่มีล้มแน่นอน แล้วก็ผลผลิตน่าจะค่อนข้างได้เยอะ แต่ไม่ต้องตกใจนะเอาไปปลูกแล้วอ่ะทำไมมันออกรวงช้ากว่าเพื่อน มันเป็นพันธุ์ของเขาอย่างนี้ครับเขาออกแบบมาแบบนี้ฮะ อาจารย์ตุหลาง บอกว่า เป็นข้าวพันธุ์หนักครับ พันธุ์หนัก เป็นข้าวนาปีนะข้าวพันธุ์หนัก พันธุ์หนักก็คือระยะ ตั้งแต่ปลูกถึงเก็บเกี่ยวก็ประมาณหกเดือนนะครับทุกคน เดือน อาจารย์ท่านบอกว่า ข้าวประเภทนี้มันจะ เก็บเกี่ยวออกมาสีขัดกินแล้วมันจะหอมครับทุกคนเม็ดสวยหอม แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะทุกคน พื้นที่บางพื้นที่ก็ไปปลูกแล้วอ้าวทำไม เอาไปปลูกแล้วไม่หอมมันก็ขึ้นอยู่กับดินด้วยครับทุกคน ดินสภาพอากาศเนาะการใส่ปุ๋ยน้อยด้วยเนาะ อ่า ก็ลองดูครับ แต่ส่วนตัวผมก็เชียร์ให้ปลูกครับ เนี่ย เห็นกับตาแล้วครับ โอเค วันนี้พ่อน้องภูมิก็มาถ่ายให้ดู แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ